สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะกินยำแหนมนะคะทุกคน ตอนนี้เราได้ยำแหนมมาดู ยายกินไม่ได้นะ เนี่ยค่ะยำแหนมอันนี้40 บาท ยำแหนมคลุกข้าวทอดนะ ยำแหนมคลุกข้าวทอดนะคะทุกคน แล้วก็ได้ใบชะพูมาด้วยจานหนึ่ง เราก็เด็ดก้านมันไว้นะคะเราจะเอาไปปลูกต่อนะคะ วันนี้น้องมีอาก็มานั่งกินข้าวด้วย นั่งที่เดิมเลยค่ะน้องมีอานั่งที่เดิมเลย เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยนะคะ ทุกคนกินยำแหนมด้วยกันค่ะอยู่กับน้องมีอานะคะ อาหารมา เข้ากล้องหน่อย มานั่งดีๆอ่ะขอมามิก่อนเราจะขอกินผักนะคะทุกคนอ่ะ มาขอดีๆก่อน โอ้ย กัดมือเขา กัดดีๆไม่กัดมือมามิเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ เนี่ยทุกคนเราได้ยำแหนมมาเนาะนี่ยำแหนมเนาะ40 บาทนะทุกคน ยำแห้งๆเดียวเนี่ยมีแหนมแล้วก็มีถั่วมีขิงสมุนไพรเลยทุกคนแล้วก็เราจะกินกับ อันนี้นะคะ ใบชะพูนะคะทุกคน มีใบชะพูนะคะ แล้วก็มี ผักสลัดมีผักสลัดนี่ผักสลัด ใบโหระพาทุกคนนี่ หอมหอมใบใหญ่ๆเราจะกินกับใบชะพูก่อนนะคะทุกคนใบแบบนี้อากินไม่ได้นะคะใบชะพู นี่นะคะเราก็จะห่อ แบบนี้นะทุกคน นี่เลยเราก็จะใส่ปากแล้ว อร่อย นะ กินไม่ได้วันนี้ กินโหระพาด้วยค่ะ อร่อยอ่ะ ผักสลัด นะคะทุกคน แล้วก็ตักแหนมมาอย่างนี้เลยเทเข้าไปเลยอย่างนี้ มีอาอยากกินเหรอ มีอาเขาก็จะนั่งอย่างเงี้ย ทุกมื้ออาหารนะคะทุกคน ที่ประจำ นี่ได้แบบนี้เลยมีอาก็จะมองทุกอย่าง แล้วเราก็จะกินเลย เมียเขาก็อยากกินด้วยทุกคน แบ่งกัน แบ่งกันกิน ทุกคนใบโหระพาใหญ่ใหญ่ ใหญ่มากอ่ะ เนี่ย ดูดิ นี่ช้อนแบบนี้ แล้วก็กินเลยค่ะ น้องมากินอะไร กินนี้ โอเค bye bye โอเค เอาอีกเร็ว ปิดคลิปแล้ว bye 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 bye